เฮ้ยเรามันก็เท่ซะด้วยทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย แล้วก็ท้ากันว่า เสื้อคู่ปะล่ะก้อยน่ารักนะก้อยเป็นคนน่ารักมากเลยแล้วก็คือแบบเวลาเขาทำงานของเขาเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์มากเลย
plan ไว้
งานครึ่งปีหลังเหรอฮะ งานครึ่งปีหลังตอนนี้ส่วนใหญ่ก็เนี่ยแหละฮะเน้นโฟกัสที่คอนเสิร์ตกอล์ฟไมค์ซะส่วนใหญ่แล้วก็ ในอนาคตก็อาจจะมี อาจจะเฉยๆนะอาจจะผันตัวเป็นผู้จัด เล่นละครเองทำละครเองซีรีส์อะไรเงี้ยมันมีบทหลายๆ หลายๆบทที่ผมอยากจะเล่นอะไรเงี้ยแล้วแบบไม่มีไม่มีบทแนวนี้เข้ามาสักทีผมก็เลย ถ้านั่งรอก็จะค่อนข้างกรอบก็เลยคิดว่าสร้างเองดีกว่าจัดเองเล่นเองจัดเองเล่นเองในปีหน้า
ในปีหน้า
ครับรอดู ไม่เชิงทำเองทั้งหมดฮะก็คือมีทีมแต่ว่าเพียงแค่ว่าผมจะขึ้น structure เอาไว้ก่อนเป็นขึ้นโครงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไว้ก่อนแล้วก็ คือ ก็จะสร้างทีมขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยถามว่าอยู่ในไทยไหมคือจริงๆปีนี้ผมก็บอกว่าผมจะอยู่ในไทยนะแต่ว่าไปไปมาๆคือบินทุกอาทิตย์เลย นี่ยังไม่ได้พักเลย <laughs> บินตลอดงานที่จีนเหรอฮะก็คือจริงๆก็มีบินไปอยู่เรื่อยๆครับผมมีล่าสุดก็บินไปออกรายการมีบินไปออกแบบพวกร่วมงานอีเวนต์ต่างๆอะไรครับผม แต่ว่าคือตอนนี้คือผมรู้สึกว่าอยากจะ อยากจะลองเป็นผู้จัด ผมอาจจะแค่เริ่มที่ประเทศไทยก่อนแค่นั้นเองแต่ว่าแน่นอนว่า main goal ของผมก็คือว่าในอนาคตมันจะต้องไปให้ถึงระดับ ต่างประเทศด้วยอะไรด้วยไปร่วมงานกับต่างชาติประเทศจีนเอยอะไรเอยพวกนี้ด้วยนะครับ
ถามถึงเรื่องก้อยเลยละกันเออ
อ๋อครับผม
ได้เห็นข่าวไหมคะ
เป็นไงบ้าง
เห็นข่าวแล้ว
เป็นยังไงบ้างแบบคนแบบจับจับคู่เรา
เฮ้ยเรามันก็เท่ซะด้วยทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย เราเล่นเราเล่น ยืมยืมก้าวมายืมก้าวมา คือจริงๆก็ได้มีโอกาสคุยกับก้อยเรื่องนี้แล้วเหมือนกันนะฮะคือจริงๆเราเจอครั้งแรกก็คือ ตอนที่ผมไปถ่ายรายการก้อยนัตตี้ดรีมเนาะ แล้วทีนี้มันก็มีกระแสเกิดขึ้นมาซึ่ง เอาจริงๆซีซั่นแรกอะเอ่อ episode แรกผมไม่รู้ตัวเลยผมแค่ไปแล้วก็แบบเป็นตัวเองนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย แล้วพอพอได้รู้จักกันอะไรเงี้ยก็คือมีการคุยกันแต่ไม่ได้แบบจริงๆไม่ได้คุยกันเยอะเลยก็แค่คุยเฉพาะตอนที่แบบพอจบงานแล้วก็ขอบคุณนะนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยบางทีเขาก็แบบ เอ่อพอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะมีไอ้ที่ไปถ่ายรอบสอง ก็ได้มีการทักกันว่าเอ้ยเดี๋ยวพี่ต้องไปถ่ายรอบสองนะไปกับก๊อฟใช่ไหมอะไรเงี้ย แล้วก็คุยกันไปคุยกันมาแล้วก็ท้ากันว่า เสื้อคู่ปะล่ะ เอออะไรอย่างเงี้ย
ใครใครใครเป็นคนคิดก่อนว่าเสื้อคู่ปะล่ะ
อ๋อมันมีที่มาที่ไป
ผมท้าเองครับผมท้าเองผมท้าเอง ว่าแบบเสื้อคู่กันว่าล่ะอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆผมเพิ่งกลับมาไทยผมก็ไม่รู้ว่าแบบ มันกระแสคือยังไงอะไรคือแบบคงก็คิดว่าไม่มีใครสนใจหรอกมันก็เป็นแค่แบบเราเพื่อนๆพี่น้องกันเล่นขำๆเลยเนี่ยเนาะ แล้ววันนั้นก็แบบเออปกติเรามีแต่เสื้อสีดำไงเราก็ออกไปซื้อเสื้อแล้วแล้วอ่ะเอาตัวนี้แล้วกันอะไรเงี้ยแบบเดินหยิบมั่วๆมาเลยอะไรเงี้ย แล้วมันก็ใส่เสื้อคู่มาแล้วก็แบบว่าก็ขำๆกันปรากฏว่าพวกนี้ก็บิ้วแซวกันแบบเป็นจริงเป็นจังผมก็แบบ ไม่ได้จีบไม่ได้จีบไม่ได้จีบ
ตัวใหม่เองอะ
ถามว่ามีโอกาสไหมคือจริงๆ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดแต่ก็ไม่ได้ปิด งงไหมหมายถึงว่า ก็ ผมว่ามันเป็นเรื่องของในอนาคตแต่ว่าคือ ก็ไม่ได้ปิดอะไรแต่คือจริงๆตอนนี้ก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะ มีใครหรือดูแลใครเพราะว่างานตัวเองก็ล้นมือมากๆเลยแล้วก็ มีหลายอย่างที่เรายังอยากทำแล้วต้องทำให้ทันด้วยเหมือนแบบ ตอนนี้เหมือนมีการบ้านที่ต้องทำเนาะเราก็ยังไปโฟกัสอย่างอื่นไม่ได้เลยเอ่อถามว่าลุ้นขึ้นไหมเหรอครับ คือเวลาแฟนๆเขาลุ้นมันก็น่ารักดีอะไรเงี้ยเออผมว่าแต่ว่า คือ
มันไม่มีเวลา
เอ่อ คงยังไม่ใช่คงยังไม่ใช่ใช่คงยังไม่ใช่ตอนนี้ใช่
ถ้าถามว่าก้อยเออน่ารัก
ก้อยน่ารักนะก้อยเป็นคนน่ารักมากเลยแล้วก็คือแบบเวลาเขาทำงานของเขาเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์มากเลยใช่จริงๆที่ผมพยายามทำงานหนักเพื่อที่จะได้ไม่ต้องรู้สึกเหงาไง
อ๋อ
ผมก็เลยหานู่นนั่นนี่ทำหาธุรกิจทำหา หาอะไรทำเยอะแยะหมดเลยอะไรเงี้ยเพื่อให้ความเหงาเนี่ยมันไปต่อท้ายแถวแถวคิวท้ายๆเลยอะไรเงี้ยกดไลค์ถูกใจมันก็เป็นปกติว่า Instagram Social Media ใครไม่กดไลค์ถูกใจใครไม่คอมเมนต์อะไรบ้างก็มีผมก็ไปกดคอมเมนต์เอ่อกดไลค์ก้อย Nutty Dream ผมก็กดไลค์ อืม
ยังไม่โดน
แต่ยังไม่มีใครแบบว่าเป็นคนพิเศษที่แบบอยากจะศึกษา
มันไม่ใช่ว่าไม่มีใครเป็นคนพิเศษไม่ใช่ว่าไม่โดนแต่เพียงแค่ว่าเรา ยังไม่ได้คิดเรื่องนี้แบบจริงจริงจังๆเท่าไหร่ สภาพจิตใจเราหรือว่าตัวเราเนี่ยสามารถที่จะดูแลใครสักคนได้เดี๋ยวค่อยลองลอง
อีกยาวเนาะ
ลองเปิดดูก็ได้
ดูอีกยาวเนาะ
เพราะว่างานแน่นมาก
คงอีกสักพักหนึ่ง
โพสต์คู่กับมาริโอแบบคนหล่อตัวเอ็ม
อ่ะ
คนก็แบบแซวยังไง
อันนี้ก็เป็นกระแสได้ด้วยเหรอ <laughs> เหมือนผมกับโอ้นี่ไม่เคยร่วมงานกันเลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นงานจริงจังครั้งแรกที่แบบบินไปต่างประเทศด้วยก็เลยได้มีเวลาใช้เวลาร่วมกันอะไรเงี้ยครับก็
หล่อ
ก็สนุกดีแล้วตอนนั้นคือแบบ เอาจริงๆคิดแคปชั่นไม่ออก แค่คิดแคปชั่นไม่ออกเลยแล้วคือเร่งโพสต์ แล้วตอนนั้นเราต้องไปทำงานต่อแล้วก็แบบ เขาก็เร่งมากดดันเรามาแบบไปได้แล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบ กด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 เราก็พิมพ์ลงไปเลย
หลายคนก็แซวว่ามันก็จริงๆนั่นแหละคือตัวเอ็มก็หลอกทุกคน
ก็จริงนั้นหลักฐาน
คนที่มากดว่าตัว เอ็ม หน้าตาดีทุกคนเนี่ยก็คือผมเห็นในคอมเมนต์ก็คือตัว เอ็ม เริ่มต้นเหมือนกัน
เรียกว่าถูกใจชาวตัวเอ็มเนาะ
เมื่ออ่ะยังไงนะ
แบบว่าคนที่ชื่อตัวขึ้นต้นด้วยตัวเอ็มก็คือถูกใจเลยกับโพสต์นี้
อ๋อใช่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 
โอเค
โอเค